Hello friend, welcome back to Mobile Mindset วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแบบเงียบๆแต่แรงมากอย่าง Infinix Note 50 Pro Max 5G รุ่นที่หลายคนบอกว่าเป็นตัวท็อปแบบลับๆ ของ Infinix ที่ใส่สเปคมาเกินราคาแบบไม่น่าเชื่อ ทั้งหน้าจอกล้องแบตชาร์จเร็ว และระบบ AI รุ่นใหม่ที่พัฒนาให้ฉลาดกว่าเดิมหลายเท่า ถ้าคุณอยากรู้ว่ารุ่นนี้มีอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกแบบละเอียดที่สุด Infinix Note 50 Pro Max 5G มาพร้อมดีไซน์ตัวเครื่องแบบพรีเมียม โค้งมนจับถนัดมือใช้วัสดุผิวด้านที่สวยและไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย หน้าจอใหญ่เต็มตาขนาด 6.9 นิ้วแบบ AMOLED Ultra Vision สีสดคมชัด และรองรับ Refresh Rate สูงถึง 144 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอลื่นแบบสุดๆ เหมาะทั้งดูหนังเล่นเกมหรือทำงานบนมือถืออย่างสะดวกแสงสว่างสูงช่วยให้ใช้งานกลางแจ้งได้ดีไม่มีปัญหา ในด้านประสิทธิภาพรุ่นนี้มาพร้อมชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8300 Ultra ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงและความเสถียร สามารถเล่นเกมกราฟิกหนักอย่าง Genshin Impact หรือ PUBG ได้แบบลื่นไหลโดยไม่ต้องลดกราฟิก ระบบระบายความร้อน Liquid Thermal Core ทำให้เครื่องเย็นแม้เล่นต่อเนื่องยาวนานแรม 16 GB พร้อม Extended RAM เพิ่มได้อีก 12 GB รวมสูงสุด 28 GB ซึ่งเยอะจนเปิดหลายแอปพร้อมกันได้แบบไม่กระตุกรอมเริ่มต้น 512 GB เก็บข้อมูลได้แบบสบายๆ กล้องคืออีกหนึ่งจุดที่ Infinix จัดเต็มให้แบบไม่เกรงใจคู่แข่ง กล้องหลักความละเอียดสูงถึง 200 MP Ultra Pixel Sensor เก็บรายละเอียดได้ชัดระดับซูมแล้วไม่แตก และยังมี AI Fusion Night ที่พัฒนาขึ้นใหม่ทำให้ถ่ายกลางคืนได้สว่างคมและสีไม่เพี้ยนกล้องหน้า 50 MP Selfie Crystal ทำให้ภาพใบหน้าใสแบบธรรมชาติ และยังรองรับการถ่ายวิดีโอ 4K พร้อมกันสั่น Ultra Steady Pro ส่วนแบตเตอรี่ Infinix Note 50 Pro Max 5G ให้ความจุสูงถึง 7,000 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงใช้งานได้ทั้งวันแบบเหลือๆเล่นเกมหนักดู YouTube หรือไถโซเชียลยาวๆได้แบบไม่ต้องคอยหาที่ชาร์จรองรับชาร์จเร็ว 120W ทำให้ชาร์จ 0 ถึง 100%ได้ในเวลาไม่นานพร้อมระบบควบคุมความร้อนขั้นสูงที่ช่วยป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรและยืดอายุแบต และนี่คือความลับที่หลายคนไม่รู้ Infinix ได้ซ่อนระบบ XOS Infinity AI Engine รุ่นล่าสุดที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้แบบละเอียด เช่นการเล่นเกมแอปที่ใช้บ่อยหรือช่วงเวลาที่ใช้งานหนักทำให้จัดสรรพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปิดแอปไวขึ้นแถมยังช่วยลดการทำงานของแอปเบื้องหลังที่ไม่จำเป็น เพื่อให้เครื่องลื่นอยู่ตลอดเวลา ระบบนี้ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัย ตรวจจับแอปต้องสงสัยและบล็อกพฤติกรรมที่เสี่ยงอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำให้ Infinix Note 50 Pro Max 5G กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่แรงคุ้มและล้ำกว่าในระดับเดียวกันหลายรุ่น ใครที่กำลังมองหามือถือที่ให้สเปคระดับท็อป กล้องดีแบตอึดหน้าจอสวยและให้ประสบการณ์ใช้งานเหนือระดับ บอกเลยว่ารุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง